ไอแนวนี่เลยไม่มีใครพาทำกินนะครับ ช่องผมช่องแรกเลยนะครับ เนี่ย ช่องผมช่องแรกเลย กะเพรา แม่งกินไปโคตรเยอะจำน้ำอะไรไม่ได้นะ สวัสดีครับวัยรุ่น ย่อย่อ อ่ะในวันนี้นะครับผม คิดเชี่ยอะไรแปลกๆมาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนคือ ในวันนี้ครับผมก็จะมากินน้ำสุดแปลกที่ผมทำเอาเองเมื่อตะกี้เลยสดๆร้อนๆเลยนะครับเนี่ยมันก็อยู่ต่อหน้าผมนะครับ น้ำที่ผมทำนะก็มีอยู่ หกชนิดนะครับตอนแรกว่าจะทำแค่สี่ชนิดครับก็ไปหามาอีกสองชนิดนะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับว่ามีน้ำอะไรกันบ้างนะครับคลิปนี้น้องๆอย่าไปหาทำตามนะครับ ไม่รู้ว่ามันกินได้หรือเปล่านะครับ นี่ก็คือน้ำที่ผมได้ทำมานะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามีน้ำอะไรครับที่ผมจำได้เนาะอันนี้น่าจะเป็นน้ำ น้ำมะนาว อันนี้โหระพานะดีนะไม่ใช่ ดี อันนี้น้ำกะเพรานะครับดีนะผมไปเก็บโหระพามาด้วยนะครับอยู่หลังบ้านผมมีอะไรเอามาแม่งหมดเออ อันนี้ ถ้าจำไม่ได้น่าจะตะไคร้ไม่ใช่ตะไคร้ไอ้สัส อันนี้น่าจะอะไรวะ ผมจำไม่ได้นะเดี๋ยวเรามากินกันแล้วผมก็จะรู้เองนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงก็จะเป็นอันนี้ ที่ผมจำได้ทุกคนครับจะมี มะกรูด ไม่ใช่ใบมะกรูดแล้วก็ มะนาว ใบเตยเออใบเตยแล้วก็ ข่าตะไคร้ครับ ห้าอย่างแล้วอีกอย่างหนึ่ง ลืมไปแล้วอะไรวะกะเพรากะเพรา หาทำไปเรื่อยเปื่อยนะโอเค คลิปผมอ่ะไม่มีการลีลาลีรออะไรครับก็คือถ่ายปุ๊บทำปั๊บอ่ะใครก็จะรู้ดูคลิปผมก็จะรู้อยู่แล้วนะครับ พูดไม่คล่องเลยนะเจ้าก็เชื่ออะไรก็ไม่รู้ โอเคเดี๋ยวเรามากินกันเลยครับ ผมคิดว่าผมจะตั้งรายการนี้ชื่อว่ารายการ กินแปลกแหวกแนวเออเข้าเลยครับอืมก็ยินดีด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตามน้อยวันนี้ก็จะมีรายการกินแปลกแหวกแนวนะครับ อี พี หนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะครับบ๊ายบายครับ ยังไม่ปิดคลิปนะโอ้ไปกินเราลองน้ำมะนาวกันครับอันนี้ผมทำเองสดๆร้อนๆเลยนะครับอย่าไปหาทำตามนะอาจตายได้นะครับ อืม ไอ้เหี้ย อร่อยครับทุกคนน้ำมันนี้อร่อยเลย รสชาติก็จะมีมะนาวนะครับผมทั้งหมดนี่ครับผมได้ใส่น้ำตาลแล้วก็เกลือครับ เพื่อที่ว่าจะทำให้รสชาติมันกลมกล่อมเนาะ เนี่ยแบบใส่แค่พวกมันเนี้ย มันจะเชยไป น้ำมะนาวที่ว่าปกติครับผมทำกินเยอะแล้ว ไอ้เนียวนี่เลยไม่มีใครพาทำกินนะครับ ช่องผมช่องแรกเลยนะครับ เนี่ย ช่องผมช่องแรกเลย กะเพรา โอ้ กลิ่นโคตรฉุน อืม อร่อยทุกคน กูว่าจบคลิปนี้ขี้แตกเนี่ย โอเคอันนี้ก็หอมๆหวานๆนะครับอร่อยครับได้กินกะเพราโคตรฉุนเลย แต่มันหวานนะ อันนี้น้ำอะไรนะน่าจะ จำไม่ได้ใบมะกรูดมั้ย อ๋อ มะกรูดนะครับ อ๋ออันนี้น่าจะขานะครับขาเนี่ยหลังบ้านมีอะไรเอามาให้หมด ใส่น้ำตาลไปเยอะหน่อย หวาน โอเคน้ำมันนี้ครับมาดูว่าจะเป็นรสชาติอย่างไร ยังโคตรหวานเลยทุกคน อืม อันนี้ใบเตยครับจำได้เลยอันนี้ใบเตย อันนี้น้ำอะไรวะ จำไม่ได้แล้ว แม่งกินไปโคตรเยอะจำ น้ำอะไรไม่ได้แล้ว ไม่มะกรูดก็ขาวะ อันนี้ผมว่าตะไคร้แน่นอน กินไม่ได้เลยมีมะนาวเนี่ยที่กินได้อย่างเดียวนะครับ ไอ้พวกนี้อย่าไปหาทำตามเด็ดขาดเลย ใครวะอยากจะมากินน้ำกับผม ทั้งหมดนี่นะครับผมจะรวบรวมเลยก็คือ ผมจะมาเรียงอันดับนะอันไหนอร่อยอันไหนไม่อร่อย อันนี้บอกเลยว่าอร่อยสุด สุดจริงผมทำเป็นนะน้ำพวกนี้ เริ่มจากน้ำ กะเพราเลย ลองมาอันนี้อันอันนี้อันที่สองครับอันนี้อันที่หนึ่ง อันนี้น่าจะ อันนี้ไม่ได้อันนี้อันที่สาม แป๊บ เอ๊ะ อืม หนึ่งสองสามอันนี้อันที่สี่ครับ สองตัวนี้แม่ง เท่าๆกันนะเอออันนี้อันนี้ที่ห้าอันนี้ที่หกแล้วกัน เดี๋ยวหาทำตามครับ รายการ กินแปลกแหวกแนวก็ อี พี นี้ก็จบลงไปเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดติดตามกับช่องตามน้อยกันด้วยนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าผมจะทำคลิปมันมาสนุกสนุกให้อีกนะครับ บ๊ายบายครับ เมาเมา